เพนติ้งไอจะขโมยชุดหนูไปแล้วค่ะหนูให้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมใครๆก็เห็นใช่ไหมชาวเน็ตเห็นใช่ไหมคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยากได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราเล็งชุดนี้ไว้
เอาไปเลยผ้านิ่มใส่สบายมีว่าใส่แล้วเข้า
ได้ยังอ่ะ
ขอชิมมัน โอ้ย
กินนี่ Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซาดีนะคะ แล้วก็อยู่กับ
คือเธอต้องให้เราคิดเขาที่เราเธอก็ด่าเราเรื่องนี้อยู่กับเรา
พูดเลยว่าเราเปิดตัวเธอกี่ครั้งก็ไม่กี่ครั้งเราไม่เคยเปิดตัวสีเลยมันเป็นสีเดียวตลอดแล้วเธอก็ใช้งานตัวนี้ตลอด
อันนี้ไม่ต้องตัดออก
5 4 3 2 Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซาดีแล้วก็อยู่กับ
น้ำหวาน Happy Happy Daily ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรื่องราวมันก็คือว่าไอซ์น่ะมาพำนักพักพิงในช่วงสงกรานต์ที่บ้านพี่หว่าแล้วประเด็นก็คือก่อนที่เข้าสู่ช่วงสงกรานต์เนี่ยไอได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่ก็คือการ
ใช่ ขายของ
ช่วยพี่หวานขายของแล้วก็คือเป็นคนจัดเตรียมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกล้องไลฟ์หรือว่าแสงไฟหรืออะไรก็ตามแต่
เพราะว่าเป็นนักธุรกิจมือใหม่ไง
เพราะว่าเป็นธุรกิจมือเก่าไงประเด็นก็คือยอดขายถล่มทลาย
ที่สุดแล้วลืมคิดค่าส่งด้วยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า
ถล่มทลาย คือขายแล้วไปเยอะมากๆจะรู้สึกว่าวันนี้ต้องได้สิ่งตอบแทนว่าวันนี้ต้องได้สิ่งตอบแทนซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเป็น Twentyfor กี่กล่องก็ว่ากันมาถือก็เรียกธุรกิจต้องถือของตัวเองอ่ะจังหวะนี้ก็คือแบบว่าอันนี้คือไม่รู้ว่ามีเจ้าของหรือยังแต่ว่าไอต้องได้ไปไอต้องได้ไปเยอะที่สุดเท่าที่จะกอบโกยได้ยังไม่พอเพียงเท่านั้นไอจะมากอบโกยชุดของ
ไม่
painting ที่มันจะกลายเป็นชุดของวีว่าโทษนะคะเขามีหลาย station อันนี้คือเป็น station
อันนี้ station เดียวหนึ่ง
ชั้นเดียว
ใน station
เราจะมากอบโกยให้หมดแต่ก่อนที่จะกอบโกยนั้นเราให้คุณขายของค่ะเริ่ม
ก็คือพี่หวานจะบอกเลยว่าพี่เป็นคนใส่ใจใน costume ของ painting มากๆใส่ใจใน costume ของ painting มากๆ
ไม่ให้ขาย Twentyfor ให้ขาย Twentyfor นักธุรกิจมือใหม่จริงๆชุด painting อะไม่ต้องขายเดี๋ยวก่อนเราอะอยากได้อยู่แล้วนี่คณะกรรมการอึ้งกรรมการอึ้ง CEO คะ CEO คุณคิดว่าไงคะกับเรื่องการที่เกิดขึ้นนี้
ไม่โอเค
คือ
จะให้ขายยังไม่ขาย
จะให้ขายยังไม่ขาย
มือใหม่ขนาดไหนขายแค่ยังไม่เป็นเลยอะ
ไม่ไหวจริงๆนะ
ไม่ใช่ อันนี้มันขายดีในตัวของมันเองอยู่แล้วไง คือพี่หวานอะ
อ่ะงั้นไม่ขายตืด
ขาย คือพี่หวานอะเปิดมา3 วันแล้วตอนนี้คือณวันนี้คือไม่มีของพร้อมส่ง เพราะว่ากำลังสั่งโรงงานว่าให้เปิดส่งการได้ไหม เพราะว่าของเราหมดเกลี้ยงๆตอนนี้คือต้อง pre-order เป็นแบบ2แถม1อ่ะคนจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันคือโกโก้เพื่อสุขภาพ ประชาชนที่ติดตาม icepadie ต้องรู้อยู่แล้วว่า icepadie เคยอ้วนเป็นอึ่งอ่างอ้วนมากๆอ้วนไม่ไหว
ขอ disclaimer เดี๋ยวมันคือท้องมันคือท้องมันคือท้อง
คนท้องปกติไม่จำเป็นต้องอ้วนขนาดนั้นฝากไว้เลยนะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอันนี้ไอ้ไม่บอกเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการเพราะว่าคือเข้าใจว่าท้องคืออ้วนแต่คือจริงๆอ้วนไม่ใช่ท้อง
ฝากไว้เลยนะ ใช่ คืออ้วนจนใจเจ็บนึกออกปะ
เอาคือว่าเป็นคนท้องที่อ้วนมากอ่ะ
ใช่แล้วพี่หวานนะเคยอ้วนมาก่อนเคยท้องมา3ท้อง
ขึ้นภาพอันนี้เรียกว่าคนอ้วนอันนี้เรียกว่าคนอ้วนอันนี้ไม่ได้ท้องแต่ว่าอ้วนอ่ะ
ใช่ แล้วพี่หวานก็รู้จักนิสัยไอดีคนเราอะถ้าไม่เคยอ้วนอะจะไม่เห็นลงศพไม่หลับไม่ตาเขาจะไม่รู้เลยว่าความอ้วนแล้วมันมาผอมอะมันเหนื่อยยากแค่ไหน
อันนี้ก็จริง
นึกออกปะเพราะคนมันผอมสวยมาทั้งชีวิตอะมันไม่มีเคยมียุคมืดนึกออกปะแต่เราอะเราเกิดมากับยุคมืดนึกออกปะเรามืดตึ๊บมาทั้งชีวิตแล้วเราเพิ่งมาแสง สว่างตอนโตแล้วเรารู้ว่าเราจะไม่มีวันกลับไปเป็นอย่างนั้นอีก
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาของ product นี้ก็คือ Twentyfor หลังจากวันนั้นพี่หวานก็เลยโทรหาเพื่อนที่เป็นเภสัชทำโรงงานอยู่โรงงานเลยเป็นด็อกเตอร์ว่าแบบเฮ้ยแกเราต้อง develop สูตรขึ้นมาแล้วว่ะเราต้องการโกโก้ตัวหนึ่งเพื่อให้น้องเราอ่ะพอคลอดปุ๊บอ่ะนางต้องผอมให้เร็วที่สุดเพราะนางใช้ร่างกายทำงาน แล้วคนที่ไม่เคยขี้เหร่อะพอมันมาขี้เหร่มันจะอยู่ไม่สุขเว้ยมันจะรู้สึกว่าแบบขยับไปทางไหนก็อยากผอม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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันมีตัวช่วยอ่ะมันจะแย่
ยาวมาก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 
สรุปก็คือว่าไอเคยอ้วนแล้วพี่หวานก็รู้สึกว่ากลัวไอจะไม่ผอมเพราะว่าไอ
ใช่
enjoy eating มากเวอร์แล้วก็เป็นคนที่กินน้ำหวานทุกวันจริงๆ
ที่สุด ใช่เป็นคนหยุดของกินของหวาน
ไม่ได้
ไม่ได้
ก็คือจะไม่เห็นไอทำงานแล้วนะเพราะว่าไอยังมีความสุขในการทำงานได้เพราะไอคิดถึงของกินในมื้อถัดไป
ก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้คือมันจะช่วยให้แบบกินเข้าไปแล้วอะไอจะไม่กินจุกจิกกินแล้วมันจะแบบคุมหิวอิ่มนาน แล้วที่สำคัญก็คือไม่มีสารที่มันเป็นอันตรายใด ๆ เลย คือไอคลอดลูกมาปุ๊บให้นมก็คือกินได้เลย
ก็คือไอแค่รู้สึกว่ามันอร่อยไอกินแทนน้ำหวานแบบได้เลย
อันนั้นเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดที่พี่หวานทำพี่หวานผ่านการผ่านร้อนผ่านหนาวจากการอ้วนมาเยอะมากผ่านรู้ว่าถ้าทำเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเครื่องดื่มลดความอ้วนใดๆถ้ามันไม่อร่อยยังไงคุณก็ไม่หยิบขึ้นมากิน เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่หวานโฟกัสที่สุดคือต้องอร่อย แล้วพูดเลยว่าอันเนี้ยเพิ่งขายไป3วันตอนนี้หมดแล้วหมดจนไม่รู้จะหมดยังไงแล้วทุกคน feedback กลับมาว่าอร่อยมากๆ confirm
ตอนนี้รู้สึกว่าลำบากมากเพราะว่าตอนแรกคือจะขายเสื้อ painting แต่ตอนนี้พอให้ขายปุ๊บขายยาวเลยนะ
จบ
เออจบเลือกเสื้อเลือกเสื้อเพราะว่ามันก็ขายดีมากแล้วมันจะสามารถหาซื้อได้ทางไหนนะ
line my shop ค่ะ
ก็คือทาง line my shop แล้วก็อื่นๆก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกัน
ไม่ต้อง inbox มาสั่งพี่หวานส่วนตัวนะคนที่สั่งส่วนตัวคือไม่ได้รับของเพราะว่าตกหล่น
ต้อง เพราะว่าตะข้อนะต้อง line my shop
เป็นคนตกหล่นตลอดใช่
ต้อง line my shop ขออนุญาตตัดภาพมาที่การเลือกชุดดีว่าค่ะ ก็คือชุดมากมายที่บอกเลยว่าจริง ๆ ชุดวีว่าก็เยอะแต่ก็รู้สึกว่าแบบพอมาที่เนี่ยมันก็ต้องแบบเลือกนิดนึง เราจะได้กี่ชุด เราคิดว่ามันควรเป็นคน unlimit
เธอลองจะเลือกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพิจารณาอีก
จริงๆเราควรทำ voucher ให้เธอมอบให้เรา voucher ชุด unlimit อะ
อ่ะ เซ็นชื่อค่ะ
แล้วเล็บเปื้อนด้วย
I'm sorry
จะกระจี้หัวใจ
อ่ะ เซ็นเลย บัตรเลือกชุดฟรี unlimit
นึกอะไรได้ไหมอย่างเงี้ย
พี่สาวควรต้องมอบของให้น้องได้อยู่แล้วใช่ไหมคะอากง
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ธรรมดาอยู่แล้ว
จริงๆต้องบอกก่อนว่าคือจริงๆแล้วอ่ะการเทได้บัตรเลือกชุด unlimit อันเนี้ยมันก็ไม่ได้ว่าดีขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆไอ้อะเล็งมาแล้วก่อนที่จะถ่ายคลิปอะ painting คือขาวสุดกราฟแล้วก็วีว่าก็คือ tan อะนึกออกไหม
เธอใช้คำพูดนั้นไม่ได้ ถามอากงว่าเรียกว่าอะไร
ขาวเข้มกับขาวอ่อน
น่ารักที่สุดแล้ว
นอกจากในเฉดโทนสีผิวแล้วนั้นน่ะนะคะ ก็ยังรวมไปถึงเรื่องบุคลิกภาพ
ใช่
ที่น้อง painting ก็คือแบบ
สูงสัก
แล้วก็คือแบบ ก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าคือพี่มันอะก็จะไม่สามารถใส่อะไรอย่างนี้ได้
แล้วชุด painting ส่วนใหญ่คือเป็นกระโปรง
ก็เลยจะ
กางเกงน้อยมาก
ว่าต่อให้มันเป็นบัตร unlimit
ได้ประมาณ 2 ตัว
ต้อง
จริง
มากนะอย่าโทษนะอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นกระโปรงทิงเกอร์เบล
กับตัวอย่างนี้เลยนะ
คือไม่ได้นะแต่ว่า painting ใส่แล้วคือมาก
จริง
นึกว่าลงมาจากแบบปราสาทอ๋ออีกหนึ่งประเด็นที่จะเคลมก็คือว่าวีว่าน่ะใส่เสื้อ painting แล้วกลายเป็นเสื้อตลอดเลย
เฮ้ย อันนี้ไม่สั้นนะ
มันสั้น
ไม่สั้น ไม่สั้นเลย เธอเข้าใจผิด
งั้นตัวนี้ได้หนึ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมใครๆก็เห็นใช่ไหมชาวเน็ตเห็นใช่ไหมคะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อยากได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ใช่ไหมที่เธอจะไม่ให้
เราไม่บอกหรอกแค่เราบอกว่าเป็นเพียงตัวไหนเธอก็จะรีบเอาจน
ตัวไหน ตัวไหน
มันเป็นคนที่ใส่อย่างเงี้ย
ตัวไหนคะคุณผู้ชมนี่หรือเปล่าต้องใช่แน่
พี่หวานเงียบอย่างเงี้ยมันต้องใช่ตัวนี้แน่ที่พี่หวานไม่อยาก
แล้วสีแดงเป็นสีที่เธอ anti นะ
แต่คิดว่าตอนนี้ผิววิว่าเริ่มกระจ่างใสขึ้นแล้ว ใช่เข้าแม่กง
เป็นสีอะไรคะขาวอะไรคะ
ขาวเข้ม
นี่เราเล็งชุดนี้ไว้
เอาไปเลยผ้านิ่มใส่สบายดีมากใส่เราเข้า
เหมาะสุด
มอบให้ด้วยใจรัก อุ้ยอุ้ย painting painting ไอจะขโมยชุดหนูไปแล้วค่ะหนูให้ไหมคะ ได้ไหมลูก
ก็คือในส่วนของราวชั้นล่างที่ดูแน่นมากเนี่ยไอได้มาเพียง 1 2 3 4 4 ตัวเท่านั้นเสียใจมาก
ข้างบนอีกประมาณ3ราวไม่ต้องเสียใจไป let's go ค่ะ
เอาล่ะค่ะ เข้าสู่อาณาจักรชั้น 2 นะคะ ก็คือคลังแสงของแม่เพนติ้งและเพนติ้งแต่ก่อนจะเข้าไปก็คือกองนี้เนี่ยไอ้น่ะขโมยไปแล้วก็
น่ารักมาก
น่ารักมากจริงๆแต่ประเด็นก็คือว่าวีว่าใส่แล้วมันไม่คือมันไม่เข้าคืออันเนี้ยเหมาะกับการเป็นลูกเรามากเธอดูดิสีมันคือแบบลูกแต่ว่าใส่แล้วมันไม่เข้าเลย
อันนี้ก็น่ารักคุมโทน
อันนี้ไม่เข้า
ไม่ได้อีกหรอ
ไม่ได้มันคือใส่แล้วมันจะแบบเหมือนหมองนะนึกออกไหม
แล้วก็อันนี้ซีลีน
อันนี้ที่อันนี้ใส่อันนี้ใส่ไปดิสนีย์แลนด์ดิสนีย์ใจน่ารักแต่อันนี้ก็คือตอนแรกนึกว่าเป็นเดรสมาตลอดใส่ปุ๊บเป็นได้แค่เสื้อจริงๆสีนี้น่ารักมากนะแต่มันไม่เข้ากับวีว่า น่ารักมาก
เฮ้ยน่ารักมาก
น่ารักมาก
นึกภาพเขาอวบแขนเขาอวบของลูกเรา
ใช่ไงน่ารักสุด
อ่ะเริ่มเราเล็งไว้แล้ว เราเล็งตั้งแต่วันแรกเลยนะ
คือกลุ่มวินเทจของเราแล้วเราจะบอกให้ฟัง
ทุกคนแย่งกันพูด
ว่าเราจะไม่บอกหรอกว่าซื้อมาจากไหนเพราะเราจะไปซื้อตามแย่ง F มันต้องแย่ง F กันเลยนะ
ประเด็นก็คือว่าพี่หวานอะคุยกับไอว่าทำไงดีพี่หวานไม่สามารถหยุด F ของวินเทจของเด็กได้เลย แล้วอยู่มาวันหนึ่งพี่หวานก็โทรมาหาไอบอกว่าแบบว่า
เฮ้ยไอพี่หวานคิดออกแล้วอะพี่หวานจะเลิกซื้อแล้วพี่หวานจะสะสม
พี่หวานบอกว่าพี่หวานจะไม่เครียดแล้วคือสมัยก่อนเครียดเพราะเป็นคนซื้อเสื้อผ้าเยอะรู้สึกว่ามันเยอะไปไหมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าไม่ใช่ว่าจะซื้อน้อยลงนะเลิกเครียดแล้วเพราะตัดสินใจได้เลยว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องคิดว่าซื้อน้อยใช่ไหมแต่ว่าเราผันตัวเป็นนักสะสมไปเลย การเป็นนักสะสมเนี่ยหมายถึงว่าซื้อได้ unlimit เนี่ยเพราะเราสะสมเพราะเราสะสม
ก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าก็เอาที่เขาสบายใจ
แล้วต่อไปนี้คือไม่เครียดแล้วซื้อเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าเป็นนักสะสม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้ชุด unlimited จากนักสะสมก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
แล้วคือ painting วีว่าแล้วหลานแกมมาที่จะเกิดขึ้นอีก
นักสะสม
อันนี้มันเป็นคนสวย อันนี้มันได้
สวยมาก
เอออันนี้มันได้
สวยมาก
เพราะนะอันเนี้ย
ใส่ไปสวนสตรอเบอรี่
กีฬาสีสีเขียวยังใส่ไม่เต็มขนาดนี้เลยนะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันไม่เต็มไปหรอวะฮึ
สวนสตรอเบอรี่ อันนี้น่ารักมาก น่ารักมาก
ใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาคืน
ดอกเดซี่เห็นไหมได้เอาไปได้เลย
ผู้ใหญ่แล้วให้มันมี
เอาไปได้เลย เอาไปได้เลย เรามีชุดที่ใกล้เคียงกันด้วยนะของผู้ใหญ่นี่ไงนี่ไง
เนี่ยนะคะทุกคนก็คือการทำดีเราก็จะได้ดี
ขอให้โกโก้ Twentyfor ขายดีอีก10,000กล่องล้านกล่อง ยอดขายเข้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เจ็บไหมล่ะนะ
จนอีหวานอะ F ของวินเทจไม่ทัน ขายดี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 
เป็นคนดีมากเลยอะ
ที่สูบเลยอยากเห็นเหงื่อ อยากให้สังคมเห็นว่าที่ทำไปอะ
เหนื่อยนะ
ทำไมต้องขนาดนั้น
และชุดนี้แหละคุณผู้ชม เป็นจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ ไอคิดแล้วว่าไอต้องถ่ายคลิปเพราะรู้ไหมพี่หวานจะปฏิเสธไม่ได้ ที่ทั้งหมดอ่ะเป็นข้ออ้าง แต่ตัวเนี้ยเรากลัวเธอไม่ให้เรามากๆเพราะเรารู้มันน่ารักสุดๆ
เอาไปเลยจ้ะเพนตี้ไม่เคยใส่แม้แต่หนึ่งที
เห็นไหมล่ะว่าเวลาคนเราทำความดีอ่ะช่วยขาย Twentyfor ก็แบบพี่หวานก็คือแบบว่าต้องให้
น่ารักมากแล้วมันประเด็นคือมันเหมาะกับอากาศประเทศไทยมันใส่สบายสีส้มก็คิดถึงอันนี้ดิสนีย์ดิสใจดิสนีย์นะจ๊ะ มันคือเรื่องราวทั้งหมดของดิสนีย์
อันนี้ Beauty and the Beast อันนี้เบลเห็นปะเห็นปะอันนี้แก๊ปนะเว้ยแก๊ปนะเว้ยดิสนีย์เห็นปะเห็นยี่ห้อมาดิสนีย์แก๊ปนะจ๊ะหาก่อนนะ
ดู ดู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  ดูดูดูมันจะมีใครสักคนที่ห้ามกันไหม
จริงๆอันนี้อยากห้ามจริงมากเพราะในนี้คืออากาศมันอบอ้าวให้เหงื่อเป็นพยาน ในนี้อากาศมันจะอบอ้าวจริงแล้วก็คือใน Twentyfor มีอะไรให้เผาผลาญดีไหมตอนนี้รู้สึกว่าเผาผลาญดีมาก
เราไม่มีเพราะว่ามันจะทำให้คนที่เป็นไทรอยด์กินไม่ได้แล้วก็ให้นมลูกกินไม่ได้เพราะมันจะไปสู่ลูกอิ่มไหมล่ะ
อิ่มแต่ว่าไอ้เรื่องเผาผลาญนี้เนี่ยคือดีจากแสงแดด40องศา
ออกกำลังกายเยอะ
ออกกำลังกายเยอะอันนี้คือไม่ได้มีว่าทำให้แบบว่า
ใช่ ใจส่งใจสั่นไม่มีคือไม่มีการยุ่งกับระบบเมตาบอลิซึมของร่างกายเลย
ให้นมกินได้ปลอดภัย
ถูกต้อง
แล้วก็กินแล้วก็ยังไงน้ำหนักลดเท่าไหร่ถามเองตอบเองว่าก็คือเขาถามว่าเรากินมากี่นานเรากินมากี่นาน
เธอกินมาตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่เธอคลอดเลยอะเดือน2เดือน
ก็ประมาณ7เอาว่าตีว่า 7-8 เดือน
ไม่ถ้ารวม test ด้วยใช่
ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะคืออินเสิร์ตเหงื่อเลยดิ
เราถ่ายไป10 รอบแล้วพอดี
มันแบบ
จริงอากาศมันร้อนจริง
แค่นี้นะไม่เลือกชุดแบบแค่นี้นะ วีว่า มามีไปช้อปปิ้งจุดมาให้หนู นี่ค่ะดูจริงอุ้ยชอบไหมชอบไหมคะแต่แม่ชอบตัวไหนแม่ชอบตัวไหนชอบตัวไหนหยิบเลย จ้ะชอบไหมคะใครชอบยกมือกัน ชอบใช่ไหมคะ เอาละค่ะลงมาชั้นล่างซึ่งแอร์เย็นแล้วแล้วพี่หวานก็จะ spoil ไอด้วย Twentyfor อ่ะเข้าเลยลูกค้าเข้า
แต่ว่าคืออะไรรู้มั้ย
ลูกค้าเข้ามาได้เลย
ต้องใช้ทอง tester เพราะว่าของหมดแบบหมดจริงๆหมดไม่หลอก
อ่ะอันนี้คือจะชงสูตรเย็น
สูตรเย็นเพราะฉะนั้นจะใช้2 ซอง
ก็คือจะบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยกินเย็นเลยเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจแล้วก็กินอะไรก็ได้ให้มันกินเข้าไป
ตอนนี้ค่ะต้องรีบชงแบบมือสั่นแล้วเพราะว่านางร้อนมาก
ร้อนมากจริง
และนางต้องการอะไรดับร้อนแล้ว
ถูกต้อง
จริงๆซองเดียวก็อิ่มนะเนี่ยคือ2 ซองคือเยอะเลยประเด็นคือฉันก็จะกินด้วยก็เลย
นี่นะคะขออนุญาตรีวิวค่ะในส่วนของกล่อง Twentyfor นะคะก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ packaging ของเขาเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังคือไม่เหมือนกันเลยแล้วก็อันนี้มีความเก๋คือมันมีแบบนูนๆนิดนึงพอแกะออกมาปุ๊บ1กล่องมี7ซองด้วยกันนะคะซองสีเป็นโกโก้
ที่สำคัญที่สุดคือซองฉีกง่ายมากเพราะว่าถ้าฉีกไม่ง่ายเราไม่ให้ผ่านพี่หวานเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ journey การเดินทางของการกินอ่ะมันต้องราบรื่นมันจะไม่อร่อยมันจะแกะยากพี่หวานไม่โอเคเลย ดูความเข้มข้น
กำลังจะบอกว่าคุยไปคุยมาเฮ้ยละลายแล้วละลายแล้ว
ความเข้มข้นจากโกโก้แท็กจากเบลเยียมแล้วโปรตีนนำเข้าจากอเมริกา That's why เวลาของมันหมดน่ะมันเลยไม่สามารถว่าไปทำหลังบ้านแล้วออกมาได้นึกออกไหมมันต้องใช้เวลานำเข้าสารเข้าใจไหมบอกแล้วว่าคนอย่างพี่หวานไม่ชอบทำอะไรแต่ถ้าทำแล้วไม่ดีไม่ทำ
ไรจะบอกว่ามันมีอีกอย่างที่ชอบมากคือมันมีส่วนผสมของไฟเบอร์หรือพรีไบโอติกหรือโปรไบโอติกหรืออะไรสักอย่าง
พรีไบโอติกค่ะ
พรีไบโอติกที่เป็นไฟเบอร์คือสับสนมากตกลงว่าเป็นพรีไบโอติกกับเป็นไฟ เบอร์แต่ว่ามันคือพยายามถามพี่หวานฟอร์แล้วแต่มันคือเป็นพรีไบโอติกที่เป็นไฟเบอร์ถูกต้องไหม
เป็นทั้งคู่
ประเด็นคือกินแล้วมันขับถ่ายง่ายขึ้นมากขับถ่ายง่ายขับถ่ายคล่องอิ่มท้องด้วย
อันนี้คือเล่าสูตรก่อนของพี่หวานนะทำเย็น จริงๆอ่ะไม่ต้องใส่นมก็ได้จะใส่เป็นน้ำเปล่าก็ได้แต่ว่าคุณ icepadie เขาชอบผสมนมดิฉันเลยทำให้
แต่ตอนนี้ปกตินมที่จะใช้เป็นนมตาหมีนะคะ
ไม่มีเอาอันนี้ได้ไหมคือมันต้องทำให้มันเพราะว่าถ้าเราผสมร้อนๆลงไปแล้วเทลงไปในน้ำแข็งที่ละลายเลยรสชาติมันจะแบบควบคุมยากเพราะน้ำแข็งมันจะละลายแต่เนี้ยเราต้องให้มันทำอยู่ในอุณหภูมิที่มันแบบไม่ร้อนจนเกินไปแล้วใส่ลงไปในน้ำแข็งแล้วจะอร่อยพอดีค่ะ
เริ่มยากแล้วอ่ะก็คือชงให้ละลายก่อนเติมนมเข้าไปแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำแข็งจบได้ยังอ่ะ
ขอชิม
โอ้ย
ภาคภูมิใจ one two three
ว้าวอุ้ยเดี๋ยวต่อไปมี Twentyfor ชักเลยนะ
แล้วดูความเข้มข้นของโกโก้ค่ะ
เออจริงมันไม่จ้อจี้
นี่คือขนาดผสมนมไปแล้วเทลงน้ำแข็งไปแล้ว
เมื่อกี้มีในน้ำแข็งน่ะน้ำแข็งอะไรเลยด้วยจ้า ตั้นมาชิมตั้นมาชิมหลานๆอยากชิมหลานๆอยากชิมมาชิมเร็วมาชิมเร็วมาชิมเร็วอ้าว
เห็นชัดนะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้ที่เขาบอกเขาชงให้ฉันน่ะ คือไม่เห็นจะใช่เลย ใครกินคนแรก เมื่อกี้ก็ห้าตัดกลับไป
ได้ยังอ่ะ
ขอชิม
โอ้ยโอ้ย
ชงให้ไอซ์แต่ใครกินคนแรกใครกินคนแรก
อร่อยมากเจ้มจ้นแบบ
อร่อยมากจริงเอาจริงๆไม่เคยทำสูตร
มีคนมาขอมีคนมาขอ
แล้ววันหนึ่งเรากินมี unlimit ปะวันหนึ่งกินได้เยอะแค่ไหน
คือถามว่ากินเท่าไหร่ก็คือได้เลยมันเหมือนเรากินอาหารนะคือกินข้าวกี่จานวันหนึ่งเนอะปะคนเราจะกินข้าว10 จานก็ได้เพราะมันไม่ได้มีสารอะไรที่มันเป็นอันตรายอยู่แล้วแต่ถามว่า recommend dose ที่มันแบบว่ากินเท่าไหร่ถึงจะแบบไม่เปลืองตังค์อ่ะนึกออกปะก็คือวันละ2 1 ถึง2ซองมันก็อยู่ท้องแล้วกิน2ซองก็อยู่ท้องแล้วอยู่ท้องแบบอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมื้อเช้าไอ้กิน2ซองตอนแรก
มื้อเช้ากินสองซองใช่ใช่ถ้าเกิดว่ากินแทนมื้ออาหารกิน2ซองแต่ถ้าเกิดว่ากินแบบกินให้หายอยากอะกินให้
อร่อยใช่ปะ
หมดเวลาโฆษณาแล้วครับ
เวลายาวเกินตี เอาละค่ะและสำหรับวันนี้ก็ให้คุณน้ำหวานได้มีพื้นที่โฆษณาแต่เพียงเท่านี้พอเดี๋ยวจะขายดีไปมากกว่านี้แต่ประเด็นก็คือขอขอบคุณที่มอบชุดมากมาย
ทำพิธีมอบหน่อยเพนติ้ง
จากวิธีมอบในเพนติ้งอะ ขอบคุณค่ะซึ่งชุดที่วีว่าใส่ในวันนี้นั้นก็สปอนเซอร์
ดูสิคะน่ารักจะตายคอกระเช้าคอกระเช้าคอกระจาย
อันนี้คือ เข้ากับวีว่าหรือเพนติ้งมากกว่ากันรบกวนทุกคนคอมเมนต์เข้ามานะโซวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะนี้ไปกันแล้วค่ะ บ๊ายบาย
วีว่า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้โหเก่งมาก